ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
นอกจากนี้อานนท์ยังมีอภูตธรรมคือธรรมอันน่าอัศจรรย์สี่ประการ เช่นเดียวกันกับที่มีอยู่ในพระเจ้าจักรพรรดิธรรมสี่ประการนี้คือบริษัทสี่ไม่ว่าจะเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาย่อมปรารถนาที่จะได้เห็นอานนท์หนึ่งย่อมยินดีเมื่อได้เห็นอานนท์หนึ่งย่อมยินดีในธรรมที่อานนท์แสดงหนึ่งย่อมไม่อิ่มในธรรมที่อานนท์แสดงแล้วหนึ่งอภูตธรรมสี่ประการนี้มีพร้อมอยู่ในอานนท์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระอันเถระ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าเสด็จปรินิพพานในเมืองเล็กเมืองดอนกิ่งเมืองเช่นนี้เลยเมืองใหญ่เหล่าอื่นมีอยู่คือเมืองจำปาเมืองราชคฤห์เมืองสาวัตถีเมืองสาเกตเมืองโกสัมพีเมืองพาราณสีขอพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานในเมืองใหญ่เหล่านั้นเถิดพระเจ้าข้ากษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคฤหบดีมหาศาล ที่เลื่อมใสในพระตถาคตมีอยู่มากท่านเหล่านั้นจะกระทำสักการบูชาสรีระของพระตถาคตพระบรมศาสดาตรัสว่าอานนท์เธออย่าได้กล่าวว่า กุสินารา เป็นเมืองเล็กเมืองดอนกิ่งเมืองเลย แต่ปางก่อนกุสินารานี้มีชื่อว่ากุสาวดี มีพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่ามหาสุทัศนะผู้ทรงธรรมเป็นพระราชาโดยธรรมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขตสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการเคยเป็นเมืองที่มั่งคั่งรุ่งเรืองมีประชนมาก มีภิกษาหรืออาหารที่ขอมานั้นหาได้ง่ายกุสาวดีไม่ได้เงียบจากเสียงทั้งหลายไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนมหาสุทัศนะจักรพรรดิคือตถาคตในปัจจุบันนี้เองอานนท์เธอจงเข้าไปในเมืองกุสินาราแล้วแจ้ง แก่พวกกษัตริย์ว่าพระตถาคตจะปรินิพพานในปัจฉิมยามหรือตั้งแต่ตีสองจนถึงหกโมงเช้าแห่งราตรีในวันนี้ แล้วแจ้งอีกว่าขอพวกท่านจงรีบออกไปเข้าเฝ้าเถิดเพื่อที่พวกท่านจะไม่ได้ร้อนใจในภายหลังว่าพระตถาคตมาปรินิพพานในเขตคามของท่าน แต่พวกท่านกลับไม่ได้เข้าเฝ้าพระตถาคตในกาลสุดท้ายพระอานเถระรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จึงรีบออกเดินทางเข้าไปในกรุงกุสินาราเพียงลำพังแต่ผู้เดียวเพื่อที่จะได้แจ้งพระประสงค์ดังกล่าวแก่พวกมลกษัตริย์ ในขณะเดียวกันนั้นเอง มลกษัตริย์ แห่งกรุงกุสินารามาร่วมประชุมกันอยู่ที่สันถาคารด้วยกรณียกิจบางประการพระอันเถระเข้าไปยังสันถาคารของมลกษัตริย์ จากนั้นแจ้งแก่พวกมลกษัตริย์กรุงกุสิราว่าพระตถาคตจะปรินิพพานในปัจฉิมยามหรือตั้งแต่ตีสองจนถึงหกโมงเช้าแห่งราตรีในวันนี้ขอพวกท่านจงรีบออกไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเป็นคราสุดท้ายเถิด พวกท่านจะไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาปรินิพพาน ในคามเขตของพวกท่านแต่ไม่มีโอกาสเฝ้าพระตถาคตในการสุดท้ายพวกมลกษัตริย์พระโอรสสุนิสาหรือสะ ไพและประชาบดีหรือธิดาได้สดับ ความจากท่านพระอันเถระแล้วบังเกิดความเสียพระทัย เปี่ยมไปด้วยความโทมนัสบางพวกสยายพระกเสาประคองหัตถ์ทั้งสอง คร่ำครวญล้มลงกลิ้งเกลือกไปมาทรงรำพันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะปรินิพพานเร็วนัก พระองค์เป็นผู้มีพระจักษุในโลกจะอันตรธานเสียเร็วยิ่งนักครั้นแล้วพวกมลกษัตริย์พระโอรสสุนิสาหรือสะใภ้และประชาบดีหรือธิดา ต่างก็รีบพากันเสด็จไปยังสารวัน อันเป็นที่พักผ่อนของพวกมลกษัตริย์เข้าไปหาท่านพระอานเถระเพื่อขอเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค เจ้าพระอันเถระดำริว่าถ้าเราให้พวกมลกษัตริย์ถวายบังคมทีละองค์ก็คงจะไม่ทั่วถึงราตรีนี้จะสิ้นสุดลงเสียก่อน เราควรจัดให้พวกมลกษัตริย์ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยลำดับสกุลโดยให้กราบทูลว่ามลกษัตริย์มีนามนี้พร้อมด้วยโอรสชายาบริษัทและอำมาตย์ขอถวายบังคมยังพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงกล้าวโดยอุบายนี้ทำให้การเข้าไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าเสร็จสิ้นลงภายในปฐมยามหรือราวหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเท่านั้น ในยุคสมัยนั้นสุภัทรปริพาท อาศัยอยู่ในกรุง กุสินาราได้ทราบว่าพระสมณโคดมจะปรินิพพานในปัจฉิมยามหรือตีสองถึงหกโมงเช้าแห่งราตรีวันนี้แล้ว มีความดำริว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมอุบัติขึ้นในโลกในการบางคราวธรรมอันเป็นที่สงสัยซึ่งบังเกิดขึ้นแก่เรานั้นยังมีอยู่ เราเลื่อมใสในพระสมณโคดมว่า สามารถแสดงธรรมแก่เราให้สิ้นสงสัยได้